เสียดายเพลงกระเจ้าเนาะ
ช่วยจอยค่ะ ช่วยจอยค่ะ ของร้องแหละของร้อง วันนี้เราค่อนข้างจะเฟมัสกันอยู่แล้วเราต้องจอยกันนะคะทุกคน อ่ะมันกอดกันทำไมอ่ะ ไม่ได้กอดจริงขนาดนั้น อย่ากอดไอ้จะสองนาน
พี่เรา
เอามาเนี่ย เอาเนี่ยเอาตอนเนี่ยมันออมเนี่ยมันออมค่ะ
เพลงอะไรลูก
โอเคนะคะค่ะ
โอเคนะคะ
ไปค่ะแค่ยา
อะไรนะ เพลงกอง
เอออะไรไง อะไรไงสามสี่
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ